ลูกชายเป็นไงคะ โอเคไหมน้ำมันออกยัง ยังไม่ออกอีก พ่อปิวไปบอกเขาออกสักทีจะได้ออกจากหลักเร็วๆ อารมณ์เป็นไงคะ
อธิบาย
อ๋อ สวัสดีค่ะ
หมอสวัสดีค่ะหมอนะน้องเป็นไง
จริงๆก็นอกจากเรื่องอ้วนขึ้นนะคะก็ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
อ้วนขึ้นเหรอคะ
อ้วน
ใช่ค่ะอ้วนค่ะ
หมอใส่ร้ายป่ะ
อ้วน ตันเลยครับ
อ้วนอ้วนขึ้นอยู่ค่ะ
ตันเลย
เปิดถ่ายคลิปเปล่า หมอโบนัส
<laughs> เดี๋ยว FC
บอกว่า วิทุอ้วนขึ้น
ค่ะ
ไม่รู้ว่าหมอ ใส่ความน้องหรือเปล่านะคะ ดูเอาเองแต่
ขึ้น
เราก็ว่าอ้วนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ส่วนพ่อปลิวบอกว่าน้องน้ำมันยังไม่ไหลอารมณ์ดีไหม อารมณ์ยังดีนะคะไม่ดีกับพ่อปลิวคนเดียวเปล่า
<laughs>
กับความอื่นกินปกติใช่ไหมคะกินปกติค่ะน้ำมันยังไม่ยอมไหลเลยไม่รู้จะไหลเมื่อไหร่
ได้
แต่พี่ก็ว่าอ้วนขึ้นหรอ
ใช่ค่ะแต่ก็คือช่วงหมอศรีลังกามาอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะก็ได้คุยกับเขาเหมือนกันก็ตอนนี้คือนอกจากเรื่องอากาศที่คิดว่าที่นี่ไม่เหมือนศรีลังกาคิดว่าเป็นที่อาหารนะคะนะเพราะว่า
ก็เลยทำให้น้ำมันยังไม่ไหลเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆ พวกต้นไม้ที่เขากินที่นู่นนะมันค่อนข้างมันนะคะเต่าล้างต้นใช่ค่ะแล้วเต่าล้างบ้านเราก็ต้นเล็กกว่าบ้านเขา
เช่นเต่าล้างยักษ์
กินได้แต่ใบกินต้นไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยอาหารต่างกันก็เลยเป็นแบบนี้
ก็เลย ค่ะ ค่ะแต่ทีเนี้ยทางศรีลังกาเขาแนะนำว่านอกจากเต่าล้างอะค่ะให้เอาใบขนุน
แค่บอกขนุนให้กิน
ค่ะ ช่วงนี้ก็ให้อยู่
ให้อยู่เพราะว่าเดี๋ยววงรอบตกมันจะไม่รู้จะ
ค่ะ
ประเมินยังไงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาจจะอ้วนขึ้นเพราะไม่ได้เดินเลยด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะไม่ได้อะไร
อาจจะส่วนที่อยู่ ที่นี่
ก็ให้
ต้องกินอาหาร
กินใบให้กินใบขนุนน้ำมันจะเปิดจะออกเร็วๆขึ้นจะได้หมดภาวะตกมันเร็วๆเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
จะนะคะ กินปกติ อวบนิดนึงอาจจะอยู่ในภาวะอวบปลายๆนะคะประมาณ
เดี๋ยวค่ะ
อวบท้ายๆ
มีพุงแล้วเนี่ย
มีพุงค่ะนี่เห็นชัดๆเลยว่าอ้วนขึ้น
ใช่ใช่
ชัดๆเลยอ้วนขึ้นนะคะแม่ FC ของพ่อทุอ้วนขึ้นนะคะ แต่ก็ยังกินอย่างอร่อยอร่อยนะพ่อปลิวเนาะ
เออหัวนิดเดียวอะ
เห็นหน้าพ่อปลิวไหม เนปเปิลถ่ายหน้านี่เขา FC เยอะนะ เป็นเซเลบน่ะ
แฟนเยอะ
มาแฟนเยอะ
แต่จะมีผู้นี่ มี FC เยอะครับ
เยอะมากค่ะตั้งแต่มีมุธุเนี่ยเพจของศูนย์เนี่ย
ใช่ครับ
คือไปโลดเลยอะค่ะ
ตอนโควิดนี่ผมให้ทำไลฟ์เนี่ยมีคนเข้ามา10 คนวันไหนหูดีใจแล้ว10คนอัพ
จริงว่า
ใช่ครับ
จากไป
วันที่รับน้องดัมมี่กับน้องยุ้ยก็เยอะนะคะ
ใช่ค่ะเกือบหมื่นนะคะ
เกือบหมื่นนะคะแล้วถ้าวันนั้นหมอไม่ยอมให้ไลฟ์เนี่ยหมอมีสิทธิ์แบนค่ะ
<laughs>
เพราะว่าตอนที่เพจของศูนย์บอกว่าอาจจะมีข่าววงในว่าจะให้ไลฟ์โหขึ้นไปหมื่นกว่าเลยนะนั่นนะ โอ้ดีแล้วค่ะพ่อจูอยากให้หายตกมันเร็วๆไม่ได้เดินเลยใช่ไหมคะพ่อปลิว
ก็ยกแข้งยกขา
ยกแข้งยกขาแต่เขาล้มตัวลงนอนได้ น้องล้มตัวลงนอนได้นะคะ นอนวันหนึ่งนานไหมคะ
3-4 ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมงอ๋อแต่ยกแข้งยกขาบ้าง
ครับ ตัวเอง
ใช่ค่ะไม่งั้นไม่ไหวไม่ได้ขยับเขยื้อนช้าง ขอบอกนิดหนึ่งนะคะ ตามความรู้ของหมอที่เป็นหมอจริงๆนะคะช้างอ้วนไม่ใช่ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าช้างดูดีเพราะอ้วนนะคะ ช้างที่สุขภาพดีเนี่ยต้องรูปทรงพอประมาณนะคะอย่าไปหลงว่าช้างอ้วนคือช้างดีคือช้างสุขภาพดีคือช้างที่ได้รับการดูแลดีไม่จริงเลยนะคะหมอที่เก่งที่สุดในประเทศไทยคือหมอที่คัชบาลแล้วก็หมอในทุกๆที่นะคะยืนยันว่าช้างต้องมีรูปร่างที่สมส่วนกำลังดีนะคะ ช้างอ้วนไม่ได้แปลว่าช้างดีนะคะแล้วก็เรียนแม่แม่ FC ด้วยว่าช้างแต่ละเชือกเนี่ยรูปทรงเขาแต่กำเนิดไม่เหมือนกันนะคะบางเชือกเขาเป็นช้างทรงสูงนะคะขายาวไม่ได้แปลว่าเขาผอมนะคะบางคนก็มีมาเม้นบอกโอ้รูปร่างดีจังนะอะไรอย่างเนี้ยก็อยากจะเรียนนะคะว่าเราเป็นคนธรรมดาเราไม่ใช่หมอช้าง ต้องเชื่อความรู้ของหมอช้างที่เขาร่ำเรียนมาต้อง6 ปีประสบการณ์อีกเป็น10 ปีนะคะว่า ช้างอ้วนไม่ได้ดีเลย แต่ต้องเป็นช้างที่สุขภาพรูปร่างพอสมส่วนนั่นคือช้างที่ดีแล้วถูกต้องนะคะอย่าไปยึดติดว่าช้างอ้วนคือช้างดีนะคะนั่นคือภาพที่ไม่ถูกต้องค่ะ
หายตกมัน
หายตกมาไม่ให้ตกก่อนสิเพราะยังไม่ตกเลยยังไม่ออกเลย ให้น้ำมันออกเร็วๆนะจะได้ออกไป
บวมติดเลยนะหมักบวม
เจอสาวๆ
บวมแต่น้ำมันไม่ออก
ไม่ออกครับ